เสิร์ฟง่ายๆลูกนี้ ติดบล็อกโอ้เป็นโอกาสของเขา อ้าวยังอยู่ครับยังอยู่ เรียบร้อยครับโอ้โหไป กิตติภูมิเสิร์ฟอุ้ยยังอยู่ไหมลูกแก้ไข อ้าวละครับไทยดักได้ลูกนี้ขอแต้ม โอ้ดักได้ไหม เป็นแต้มเราครับ เอาละครับไล่เอาละครับตอนนี้มารับเริ่มเกม 0-0 เสกสรรทับทอง ทีนี้ดูเกมเสิร์ฟเขาบ้างครับ จับหนึ่งโอ้จังหวะนี้เสกสรร เปิดไม่ขึ้นครับ ดูการเสิร์ฟของเรากันต่อนะครับกิติภูมิสารีบุตร เสิร์ฟวันนี้เขาเปิดหนึ่งยกสอง โอ้เกี่ยวไม่อยู่ครับ เสียงคนพากย์น่าจะไม่ได้เบาไปนะครับ เอาละครับเราต้องเริ่มนับหนึ่งแล้วแหละครับ จังหวะนี้โอ้โหเสกสรรทับทอง นี้เรา ตามอยู่1-5ครับ กิติภูมิเสิร์ฟติดเน็ตไปอีกครับ แต้มตอนนี้เขานำอยู่6-1ครับ เปิดหนึ่ง ยกโอ้ยกเพี้ยนหน่อยๆครับแต่ยังอยู่ครับกิติภูมิ โอ้ยกย้อนตัวไปแต่จังหวะนี้ยังเอาตัวรอดได้ครับโอ้โหตรงสนามครับตอนนี้มาเลเซียนำ ใจครับ โอ้โหเนี่ยครับตอนนี้ เขาทำแต้มตุนไว้เยอะแล้วกลายเป็นว่า นำไปเป็น7-2ครับรับนิ่มยกสูง เตะทะลุบล็อกครับ น่าจะเป็นลูกฉลับครับลูกนี้ เป็นแต้มของไทยครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้เขาเปิดนิ่มเหลือเกิน เตะพัดบล็อกไปครับ ครับรับนิ่มๆยกสูง ยังอยู่ โอ้กลายเป็นความเหนียวเลยครับตอนนี้ ต่อ 9 ครับตอนนี้เสกสรรทับทองจะเสิร์ฟ เขาเปิด1ยก2เจอบล็อกหรือเปล่าโอ้ยังเตะทะลุบล็อกไปได้อีกครับ เอาละครับโอ้กว่าจะได้แต้มแต่ละแต้ม เสิร์ฟลูกนี้เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องแก้ไข เอาละครับโอ้โหกว่าจะได้แต้ม เรายังมีโอกาสครับละเอียดละเอียดไปทีละแต้มครับ เปิด1ยก2โดนบล็อกออกหลังไปเอาละครับไล่มาเป็น6-10ครับ เสกสรรทับทองครับจะเสิร์ฟ ลูกนี้ยังอยู่ ติดบล็อกเต็มๆมาแล้วครับ เริ่มมาครับตอนนี้ อึ้งจริงครับคุณผู้ชมครับ7-10ครับ เอาละครับตอนนี้ ช่องว่างเหลือ2คะแนนแล้วครับ ดูกันต่อครับขอบคุณที่คอมเมนต์มาบอกนะครับเอาละครับนรซัตเปิดยังได้อยู่ไหมยกสูง โอ้ลูกนี้เตะลอดบล็อกครับ แต้มตอนนี้ โอ้เสิร์ฟติดเน็ตเอาละครับ โอ้ตอนนี้ผมก็เริ่มหายใจโล่งครับ เปิด1ยก2เตะพัดบล็อกออกหลังไปครับ เสกสรรจับ1ยก2เตะฉลับบล็อกครับแล้วครับ ตอนนี้เราเหงื่อออกเต็มที่แล้วครับ พร้อมปะทะครับ ดูจังหวะเสิร์ฟกิติภูมิครับ โอ้เขายังรับนิ่งยกสั้นๆลูกนี้โอ้จบเลยครับ เป็นลูกสูตรเขาครับ13-10ครับ เปิด1ยก2แตะหยอดลงไปพื้นที่ว่างครับ เสิร์ฟลูกนี้รับนิ่มๆเลยครับ โอ้แล้วแต่หยอดไปพื้นที่ว่าง ไอซัด เปิดนิ่งๆยกเนียนๆยังอยู่ครับโอ้นี่ครับเห็นไหมครับเวลาเราฟาดลง <laughs> เหมือนหมุนปุ่มวอลลุ่มครับฟืดลงอย่างนี้ เกียรติภูมิเสิร์ฟอุ้ยยังอยู่ไหมลูกแก้ไข เอาละครับไทยดักได้ลูกนี้ขอแต้ม โอ้ดักได้ไหม เป็นแต้มเราครับเอาละครับไล่มา13-14ครับ สำคัญเลยครับเรามีโอกาสตีเสมอจากเกม ดิวไม่เกิน17คะแนนครับ เปิด1โยก2เรียบร้อยครับตีเสมอได้สำเร็จครับโอ้โห จากโดนนำ ชุดแรก5-1ครับ นะครับ ถ้าได้แต้มนี้เกมเปลี่ยนเลย โอ้ยเสิร์ฟวัดครับ ยังเหลือ challenge ให้ได้ลุ้นกันครับ เอาละครับจับ1ยก2ตีเสมอก่อนครับแต้มนี้ ติดบล็อกออกหลังเอาละครับมาแล้วครับ เสิร์ฟลูกนี้ ออกหลังไปครับ16-15รับนิ่งเลยครับยกสูงกิติภูมิติดบล็อกออกหลังครับเอาละครับ ไปว่ากันที่ลูกตัดสินครับ เสิร์ฟลูกนี้เขายังเปิดได้ยกสูง โอ้เสร็จมาเลเซียครับ เริ่มเซตที่2โอ้ตอนนี้ไทย โดนเล่นงานอีกแล้วครับมาเลเซียนำอยู่ครับ โอ้เปิดลูกนี้ไม่ดีต้องแก้ไข เตะออกหลังไปเลยครับนรายซาร์เสกสรรเดินมาแล้วครับ ตอนนี้ต้องมีขู่เขาบ้างครับจะปล่อยให้เขาขู่อย่างเดียว เสิร์ฟจังหวะนี้เรารับนิ่งๆยกสูงๆ เตะทัดบล็อกออกหลังครับเนี่ยแหละครับกิติภูมิจังหวะขึ้นนี่ ขึ้นสูงพอๆกับบล็อกเลยครับแต่ว่ากิติภูมิเนี่ยเตะสาด เสิร์ฟตอนนี้เปิด1ยก2โอ้เขาก็ท่วมบล็อกเหมือนกันครับ เซปตะกร้อนะครับ โอ้เสิร์ฟลูกนี้ออกครับ ออกหลังไปครับ เสิร์ฟจังหวะนี้เขาเปิดนิ่งๆ โอ้โหจังหวะเตะหนีบล็อก โอ้ยังอยู่ยังอยู่ครับ แต่หยอดใส่เบาๆโอ้โหลูกนี้ โอ้โหหวาดเสียวมากแต้ม กิติภูมิเล็งแล้ว เสิร์ฟจังหวะนี้เขายังเปิดนิ่ง อ้าวดักได้ไหมเอาไม่อยู่ครับ เราก็ต้องรับตามจังหวะไปเรื่อยๆครับ ต้องเอาแน่นอนไว้ก่อนครับโยกมาจังหวะนี้เจอบล็อกเต็มๆครับโอ้โห4-5เสิร์ฟลูกนี้ยังเอาอยู่ ติดบล็อกออกข้างไปครับโอ้โหนิดเดียวครับ เกมเสิร์ฟนารายซัดครับ อ้าวจังหวะนี้เราเปิดล้น เสร็จเขาเลยครับ เสิร์ฟลูกนี้เขาเปิดนิ่งเลยครับ แล้วก็เตะท่วมบล็อกเลยครับ ต่อ4ครับ เสิร์ฟง่ายๆลูกนี้ ติดบล็อกโอ้เป็นโอกาสของเขา อ้าวยังอยู่ครับยังอยู่ เรียบร้อยครับโอ้โหไปครับ กองเชียร์มาเลนี่ลุกทั้งสนามแล้วเมื่อกี้ครับ เสิร์ฟลูกนี้เขายังอยู่ไหม ติดบล็อกโอ้ลุกขึ้นมาพอดีแต่ว่าเสร็จเราครับ เอาละครับ เราได้2แต้มติดๆครับตอนนี้ เปิด1ยก2ยังอยู่ครับตอนนี้ ค่อยๆไปทีละแต้มครับ โอ้เสิร์ฟหลุดออกหลังไปเยอะมากครับ เสิร์ฟออกหลังครับนะครับเราก็ได้แต้มแบบไม่ต้องออกแรงบ้างครับ โอ้เขารับนิ่งเลยครับ โดนบล็อกแต่ลงฝั่งเราครับ รับนิ่งครับ ยกเนียน ครับเราก็ ยังล็อกอยู่ครับ โอ้ยังเปิดอยู่ แล้วลูกนี้ไม่ทันครับเสกสรร แต้มตอนนี้มาเลเซีย 11-9 ครับ เปิดหนึ่ง ยกสองเตะพัดบล็อกออกข้างไปนู่นเลยครับ แต้มนี้ต้องได้ครับ ลูกนี้ยังไง โอ้บล็อกไม่ทันครับ เจอเขาเล่นลูกสูตรเลยครับธนพลซับเย็นลงมา เสิร์ฟจังหวะนี้รับนิ่งๆ ยกเนียนๆ เอาติดล็อก เกี่ยวได้ไหมเอาไม่อยู่ครับ โอ้ยังเปิดได้อีกครับ เอาติดบล็อกยังอยู่ ติดบล็อกออกข้างหาแล้วครับ เราไล่มาแล้วครับ โอ้ยพลิกเน็ตแต่ยังอยู่ครับ ยกสูง เตะลูกนี้เกี่ยวได้ โอ้อยู่ไหมสุดท้ายเป็นแต้มเราครับ โอ้โห เนี่ยครับ โอ้เขารับนิ่งเหลือเกิน เตะพัดบล็อกออกข้างไปครับ เปิดหนึ่งยกสอง ยังอยู่ครับ โอ้โหเสิร์ฟเข้าซ้ายยังอยู่ไหม เสร็จเลยครับเป็นมาเลเซียครับที่เอาชนะไทยไปครับ 15-13 ครับ